เงาคนนั้นที่จะมาประกบกับมุกดาเป็นใครในตอนแรกตอนนั้นเรา รู้สึกยังไงที่แบบว่า
อ๋อที่มีรูปเงาออกมาใช่ไหมครับ
รูปเงาใครพระเอกคนไหน
อาผมเห็นรูปผมก็รู้แล้ว
<laughs>
หลายคนเดาไงแบบอาจจะเป็นคนอื่นหรืออะไร
เออเดาเดา
<laughs> อา ก็คือหลายคนก็คือเดาถูกนะเพราะว่าเงาค่อนข้างชัดอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจครับผมที่ได้ร่วมงานกับมุกดาครั้งแรก ก็คือเราไม่เคยร่วมงานกันมาเลยแต่พอได้ร่วมงานกันอย่างเมื่อวานเนี่ยไปเวิร์กช็อปมาแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ยเราจูนกันค่อนข้างง่ายนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะด้วยวัยใกล้เคียงกันด้วยแล้วรู้สึกว่า ทำงานง่ายแน่นอน
แสดงว่าเคมีเข้ากันได้แน่นอน
ใช่ครับใช่มีความคล้ายๆกันนิสัยคล้ายๆกัน
กับเรื่องนี้เป็นแนวลี้ลับหนังแนวลี้ลับเรื่องแรกของคุณ
ครับ หนังเรื่องนี้เป็นแนวลี้ลับเรื่องแรกครับผมมันก็จะมีความหลอนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ต้องเล่นกับ CG ด้วยเล่นกับอะไรที่แบบมีความน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ท้าทายแล้วก็ตื่นเต้นดี โอ้โฮทำการบ้านหนักนะเรื่องนี้เพราะว่าเปิดเรื่องมาคือมันเหมือนแบบเรื่องราวผ่านมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย background ก่อนที่หนังจะเริ่มเนี่ยมันต้องมีค่อนข้างเยอะที่เราจะต้องทำการบ้านศึกษาเพิ่มเติมมาเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ มาใช้ในหนังเลยก็คือเปิดเรื่องมาก็คือแบบ ทั้งความสัมพันธ์ด้วยทั้ง หน้าที่การงานอะไรหลายๆอย่างคือแบบมันผ่านเรื่องราวมาเยอะมากๆแล้วทั้งปมปัญหาที่เก็บไว้ตั้งแต่เด็กหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันต้องทำการบ้านมาเยอะ
เวลาหลายคนแบบรับเวลาแบบรับเรื่องลี้ลับต้องไปเดินสายทำบุญอะไรอย่างงี้
ต้องบอกว่าส่วนตัวเป็นคนที่แบบทำบุญแล้วก็เป็นสายมูอะไรอย่างงี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็มีความเชื่อ ก็ค่อนข้างมีความกลัวเล็กๆเหมือนกันในการเล่นหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นความเชื่อจริงๆที่เกิดทางภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เราก็ต้องทำบุญอะเราทำบุญทุกๆครั้งแล้วก็สวดมนต์ทุกๆครั้งที่แบบเวลาไปเดินทางไปถ่ายทำหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับข้องกับพระไม้
เรามี sense
เซนส์เหรอครับไม่มีครับ เอาเป็นว่าคือโดยส่วนตัวผมก็อาจจะมีความกลัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าให้เจอไม่เจอดีกว่า
อ่าอ่า ไม่ใช่
ไม่เจอดีกว่า
ในปีหน้านอกจากหนังแล้วควรมีผลงาน ละครอะไรที่จะแฟนๆได้ดูกันไหมคะ
ปีหน้าแน่นอนครับต้นปีมกราเลยครับเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์
อ่า
ทางช่อง3ก็เล่นกับโบว์เมลดาก็ฝากติดตามด้วยรับรองเรื่องนี้เนี่ยสนุกแน่นอน comedy แบบดูแล้วสบายๆเป็น period ด้วยอะไร
ไม่ค่อยได้เล่นแนว
comedy เหรอครับคือ part comedy มันจะไปหนักทางโบมากกว่า
อ๋อ
ใช่ๆๆตัวผมเนี่ยจะเป็นตัวดึงๆตัวที่แบบ
เออเออ
อาใช่
เรียกว่ากับช่องก็คือผลงาน
ใช่ครับเรื่อยๆใช่ครับตอนนี้ยังอยู่ครับผมแล้วก็
ยังอยู่กับช่องสาม
ปีหน้าก็เหมือนจะมีอีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องมวยอะไรเงี้ยเรื่องอาแปะ
ปีใหม่มีแผนไปเที่ยวไหน
ปีใหม่เหรอครับปีใหม่ไปเขาใหญ่กับที่บ้านครับครอบครัวไปบ้านคุณตาที่อยู่บนเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่ไปกี่วัน
ไป3วันครับแต่ก็เคานต์ดาวน์เนี่ยเคานต์ดาวน์กรุงเทพเพราะว่าเราไม่อยากแบบไปคนแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
นอกจากครอบครัวแล้วมีเวลาให้กับ หวานใจ
ทริปนี้หวานใจไปด้วยไหม
อ๋อไม่ได้ไปไม่ได้ไปครับผม
เราไม่ได้ไป
อ่าอ๋อก็อยู่กับที่บ้านเขาเหมือนกันใช่ครับ
ก็คือ แยกกันเขาน์ดาวน์
อาใช่
มันเป็นไงบ้างคะเปิดตัวความรักแล้วเหมือนแบบหลายคนก็จับจ้องคู่เรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็
กดดันไหมคะ
ไม่กดดันนะผมว่าผมรู้สึกเฉยๆมากในการใช้ชีวิตหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ มีไลฟ์สไตล์ที่แบบค่อนข้างตรงกันแล้วเราก็รู้สึกว่าเรา ไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนปิดกั้นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันที่ดีอะไรอย่างเงี้ยในการทำงานในการใช้ชีวิตหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ happy ดีครับแล้วก็คนส่วนมากก็ อาจจะแบบตื่นเต้นเพราะว่าแบบเขาเรียกว่าคนก็ ไม่มีเรื่องนี้มานานอะไรอย่างเงี้ย เรียกว่าไม่แทบไม่มีเลยดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่า 3 ปีก็คือแบบไม่มีอะไรเงี้ยแต่อันนี้
เออไม่มีเลยเออ หลายคนก็เซอร์ไพรส์เนาะไม่คิดว่าเออคุณจะเปิดพูดหรือเปิดเผย
อ๋อก็มันก็
เขาบอกไม่ได้เปิดเขาเลยเปิดให้
อาจจะถึงเวลาบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อยค่อยๆศึกษาดูดูกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับ